ครับมาดู จารบีโช๊คนะครับ อันนี้เครื่องซักผ้ากำลังปรับ ครับจารบีโช๊คหน้าที่มันคือ มันจะมีความเหนียวนะครับเหนียวมากนะครับ คนละแบบนะครับกับที่เราใช้หล่อลื่นทั่วไปอันนี้มันจะเหนียว แล้วเพื่อให้มันมีความหนืดนะครับ เวลาตัวนี้วิ่งขึ้นวิ่งลงมามันจะรั้งไว้ แต่ถ้าเราเอาจารบีทั่วไปไปใส่มันหล่อลื่น จะทำให้ถังสั่นมาก หรือหรือกระแทกเลย จารบีโช๊คเครื่องซักผ้ามันต้องหนืดนะครับเหนียวหนืดนะครับเพื่อให้มันชะลอการ ดีดขึ้นดีดลงนะครับ ถ้าเราจารบีทั่วไปไปใส่ไม่ได้เพราะมันคนละแบบมัน ของโช๊คเครื่องซักผ้ามันจะเหนียวหนืดกว่าเพื่อชะลอไม่ให้มันดีดขึ้นมาก ถ้ามันดีดขึ้นมากเนี่ยถังมันจะกระแทกข้าง อันนี้คือจารบีทาโช๊คเครื่องซักผ้านะครับเนี่ย สังเกตมันจะมีความเหนียวข้นมากครับเนี่ย เหนียวเหนียวมากครับ ถ้าจารบีทั่วไปมันจะไม่เหนียวขนาดนี้นะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อให้มัน ชะลอการดีดตัวของโช๊คเวลาปั่น ด้วยความเหนียวหนืดมันก็จะชะลอไม่ให้มันดีดขึ้นสูงมาก นี่คือหน้าที่ของ จารบีโช๊คเครื่องซักผ้าครับ เพื่อชะลอ เอาจารบีทั่วไปใส่ไม่ได้มันจะทำให้ลื่นแล้วก็ถังมันจะกระแทก